สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่มอเตอร์โมิีช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งรถจัก,กรยานยนต์รถยนต์และกกลเครื่องจักรกลงานเกษตรจากทั่วโลกเราจะนําข้อมูลเชิงลึกรีวิวแบบลงไปลงมาและเทคโนโลยีล่าสุดมาให้คุณได้ติดตามกันตลอดเวล ควเร็วและการทำงาน ด้านความปลอดภัยโลว์ GE 802,026มาพร้อมระบบเบรกที่ตอบสนองไวระบบเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้าและกล้องมองรอบคันเพื่อช่วยให้คนขับเห็นพื้นที่ทำงานชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่แคบหรือมีคนทำงานอยู่ใกล้เคียงเมื่อมองถึงความคุ้มค่า GE 802,026ออกแบบมาให้บำรุงร,รักษาให้จุดตรวจสอบน้ำมันเครื่องครองอาการและระบบไฮดรอลิกถูกจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มเวลาในการทำงานจริง you mm -hmm. i uh -huh.